เชฟนุ
ย่างรอ
สามแถว
ทีมงานไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มา
<laughs> ง่ายอยู่ดอก
เอ้าบ่มาก็กินตัว <laughs> ทีมงานใครอีก
หิวแล้วสิ เฮ้ยทีมงาน
ทีมงานอยู่นี่แหละ
เสียงดังอยู่นะทีมงานเสียงดังอยู่นะ
เออ นั่นแล้ว แต่ทีมงานสองทีมน่ะก็ลดเป็นโล่ล่ะ
นั่นบอก
ฮะ
ฮะ ไผ่ โอ้
<laughs> หมุกเป็น
โอเคว่ะ หมด
หมุกหมุกสุบิดวะ หมุกลุงเสือ
เข็มขัดสั่นเลยข่อยก็ได้
<laughs> คาดไม่ถึงมันบ่
อืม
เจมุกวะ
อืม
เอื่อยอะเอื่อยอนุซื้อหมด
โอ้โห no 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 no
โอ้ยทำไมเธอแลนออก
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
เอาแนวขีบไหม
ยังมาตายยังมาตาย
แนวขีบดี
มันก็แล่นแล้ว กุ้งเนาะมันมืนเลย เอา
ๆเห็นไหม แนวมาใส่เด้อ
มีมาตั้งไว้เทิงยิ่งจะแนมเห็น
ครับก็อืม เรียนนั่งกันเลย
ได้เว้ยเอาตรงนั้นเลยสิ
เด้อเอาก่อน
กันพ่อบ้านนี่ก็งมง่วงงมง่วงแต่น้ำมันเพื่อนนี่เลย น้ำท่านได้อาบอยู่
นี่นะครับผม
โอ้เหลือง
ย่างจุ้งนะครับ
เหลืองไว้เนาะ
อืมมันสุกเร็วเลยอาหารทะเลน่ะ
พ่อบ้านก็ได้ยาให้มันสุกซะก่อนเห็นมันเหลืองก็ได้ เอามาเอามาสุกมาสิ
โอ โอเค
ภาษาก็จะตำน้ำจิ้มนะ
ดึงมุมกล่องให้เราเห็นป่ะ
เห็น แต่ว่าคนมาเห็นหนาแล้ว มันใหญ่เนาะเห็นกุ้งอยู่
ศูนย์จุดห้า โอ้หอมแล้วครับหอมแล้วอู้ หิวข้าวแล้วบัดนี้
อืม
เมื่อคืนแกงไก่นะ
แกงไก่ใส่
ภาษาก็จะตำน้ำจิ้ม
หน่อไม้ส้ม
เอาสูตรน้องไงเด้อ
คือหยังสูตรน้องไง
อืม
เอาถ่านน้ำมันทำไม
สูตรน้องใหญ่กับสูตรน้องใดก็เอา
มีหลายสูตรเลย
เอาสูตรเพิ่น ไปเฮ็ดปลาหมึกขายเด้
อ๋อ ชลบุรีป่ะ รถมามอไซค์
ใส่บ้านหลังนั้น
ที่ใหม่ก่อนเด้อ
เขาใส่พริกเขียวจินดาดอกอันนี้บ่มีจินดาแล้ว
ภาษาก็ตำพริกนะครับ
บอกกล้าแลน
ตำน้ำจิ้ม
ย่านมันแลนเขา หน่วยตา คือบ่เอาลงไปหนูสิดุยางแท้อันนี้ไหม นะไปลงไปตั้งไว้ไกลๆใส่กะละมังห้องเรียบร้อย
ลองไปตั้งแล้วนะ
นี่ก็ตามน้ำจิ้มนะครับ
เอามา
ใส่รากผักชีด้วย ใส่เกลือ สูตรของเราจะไม่มีน้ำปลานะแต่เกลืออย่างเดียว
บ่ใส่น้ำปลาบ่เนี่ย มันจะมีน้ำบ่
อืม
เอาน้ำส้มบ่ รอดูรอดูรอดูนะ
เพราะว่าไอ้ น้ำจิ้มปลาหมึกถ้าเราใส่น้ำปลามันจะมันจะบ่เข้ากันมันจะข้าว
อืม สีขาวเนาะ
เกลืออย่างเดียว พวกกัมพูชาถึกใจเขาเด้ <laughs> ซื้อปลาหมึกคอน้ำจิ้มลายๆเอาไปคลุกเข้ากัน <laughs> โอ้ยขอบานนี่แต่ข้างนอกยัง <laughs> มันทันได้แล้ว
ขยันขยัน
กินหอยนางรมละขึ้นเด้
คึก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 
กินหอยนางรมละขึ้นเด้
อืม โอ้ยเบาๆแล้วล่ะแล้วกวาดอันตลอด
คึกคัก
บ่กินหอยนางรมก็ได้ มาหอดแต่หน้ากันมันจะ
ลมเด้อโนะลมเด้อ
จ้าอึดหมองตังเสร็จด้วยนี่
ศูนย์เท่านั้นล่ะ เห็นข่อยบ่ว่า
บ่เห็น
สุกมีสุก ดูสิ ย่างกุ้งนะวันนี้เราไปพม่านะครับผม
ครับผม
<laughs> ไปต่างประเทศ
สุกเลยได้นี่นะ
สุกแล้วแล้ว
เดี๋ยวจะหน่อยมันใหม่
มันจะไหม้ได้พี่โนะ
น้ำจิ้มเฮาก็เป็นตะหน่อยเถอะ
หน่อยแล้ว
บ่คือปั่นแล้วเนาะ เราเฮ็ดมันปั่นมันก็เข้ากันดีเลย
ใส่เบิดล้น
เหนียวตุ้ยๆแหละ ปั่นมันสิเข้าสูตร ตำมันก็บ่แหลกปานใดแล้ว บ่กล้าเสี่ยงเด้มันสิโดดเข้านอกตา มันละแม่นไปเด้
โอเคเนาะ
เอาละ
แรกก็สุกแล้วนะครับนี่ เฮ้ย อย่าบอกใครเชียว
หอมไปถึงจำปาดง
จะบอกใครเที่ยวแต่เมื่อคืนมาให้เรามาถ้าเมื่อคืนวาน
คืนวาน เอาขยะมาเอา
อืม
ขวดมาให้
อืม ลุงจิมละลุงจิมบอกไปเก็บ ไว้ให้ลุงเสือผมจะ ส่งให้ถึงบ้านเลย สุกแล้วรอบแรกนะโอ้ เรื่องอ้อยหอย พอครัวนะคะป้าสาก็กำลัง ทำน้ำจิ้มนะ
ตำพริก
เดี๋ยวรอดูนะคะสูตรน้ำจิ้มจะแซ่บบอ ตำนะคะมันก็บ่คือปั่นนะคะถ้าปั่นมันจะเข้ากันนะ
แต่ว่าความหอมบ่ได้เท่าตำได้ปะ
แมนอยู่ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงพลป้าแต๋น Channel นะคะ
ปิ้งที่สองนะครับผม
ขอบคุณสำหรับการที่รับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
น่าจะ สามปิ้งเนาะ สี่สามสี่ปิ้ง
แต่ว่าบ่เบิดได้อเขาว่า เบิดบ่เอาเบิดเลยบ่
หืม
เบิดแล้วแหล้วเนาะเพื่อกินมื้ออื่นเช้าพอ
อืม
มื้อเช้าก็อุ่นดี
<coughs> อู้ยอย่าไปคิดว่ามันย่างตัวนี้เลย
นี่นะครับผมปิ้งแรกของเรานะครับ พี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อกินด้วยกันนะครับ นี่ก็ขอบคุณเจ้าภาพนะครับผมจ่าเอ็มนะครับผม เลี้ยงกุ้งนะครับสองกิโลนะครับผม
จัดไป
จวดพี่น้อง
โลละสามร้อยบ่
สองสี่
สองสี่ศูนย์
เอา มันบ่แพงเนาะตัวใหญ่อยู่ได้ล่ะ
อืม แต่ว่าตัวนี้ละงามงามที่สุดแล้วเนาะมันมีตัวสองร้อยกับตัวนี้แต่ว่าอันนี้
แมน
สดดีได้ล่ะ
ก็จะ สดดีอยู่นะ
มันมันใหญ่อะนะ
ต้องต้องเลาะเบิ่งบางร้านมันก็บ่ค่อยสด
มีอยู่ร้านเดียวเห็น
แล้วตลาดบ่
ร้านไม่ใช่เตี้ยนะ
เขาขายเช้าหรือขายแลงตลาดนี่ทั้งเช้าแลง
ขายเบิดมือพวกนี้นะ
อืม
นี่นะครับผมเอ้ยพี่น้องเอ้ย
น้ำลายไหลแล้วครับ
ดีครับ